จะทำของหวานนะคะ ของหวานเมลอน อันนี้ก็จะเอาเมล็ดไว้
เอ่อ หมออะไรเนี่ย
หืม
หมอได้กินไปนั้นบ่
เอียก็
เนี่ย
แมน
เขาเขาเขาก็ข้างกันบ่
แมน
เขาจะได้เอาเครื่องใส่มา
มีมีหมอแล้วกินข่อยหมอแล้วกินเจ้าพร้อม
จะได้เอาเครื่องใส่
อ่าเอาหน่วยเดียวนี่จะกินกันหมดไหม หอม หอมมากทุกคน หอมอีหลี
ผู้เฒ่าอยู่บ้านเป็นผู้กินดิ
อันนี้อีกลูกนึง
ฮะ
น่าจะกินอยู่
เนี่ยผมต้องกิน
เดี๋ยวไปผิดปาดหัวมันละงุ้มไป
นั่น
หอมมากเลยของหวาน